ไปเรียนตะคุณ ตลาดตลาดบ้านบง
สำบายดีพี่น้องอีกิบจ้าอ่ะลูกอ่ะ
ตอนเช้า จังหวะเฮ้ยเมื่อบ้านนอกเข้าแต่
กินปลาไหลคำเลยค่ะ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะอันเถ่าสิถ่ายส่งไปให้พ่อบอยเบิ่งนี่นะบ่กิน
คุยกับอันนั้นก็อัน
กินสั่ง
ปักซี่
อ่ะปิดก็ได้ซะ ประกอบฮีจักว่าเอาคักนี่นะหัวมันรู้โลดนี่
คุณน้อยนี่จักปีเลย
น้อย
อ่ะเท้ายาเลยอ่ะอ่ะ
สองเนาะ สองปีป่าย
อ่ะลูก กลับอืม
มือมือแล้วลงมาอันยังก็มือจุ่มมือน่ะก็บ่ได้เรือนะหางเบิดนะฮะ
ก็ได้
อีอันนั้นมาทางหมอยังแต่งนะหมอน่ะกินอีกจนเบิดอีไม้ลูกสะสอนน่ะ
หมูกระทะตอนเป็นวังฮะบาบอยลงมานะ
เออเออช่วงเพิ่นก็บ่กินน่ะเพิ่นจังอายน่ะ
เอ ออันต้นจุงว่าน้ำเบิด
อืม นั่นก็ถามเอา
ปอดมันเบิดเป็นตัวใดคำนะพี่น้อง
กินให้มันเบิดของลูกมั้งน่ะ
อายสว่า
อืม
เลือดไปเบิ่งอีกได้สิอ่าเอาเก่าเลือดไปเบิ่งสว่าอีกสว่าน่ะบ่ได้
ฮะ ไก่กาเนี่ยเขาสิคั่วไว้แต่ยังมื้อแลงบ่
กึบ
คั่วไว้แต่ยังมื้อแลงเนาะ
เออขวดเออต้มเมี่ยนยามมื้อแลงยามเช้าเอากระสัวเอาเฮ็ดแบบแม่เฒ่าว่าแล้วจังง่าย
เออมื้อแลง เออ เออ
แต่ว่าบ่เอาดอกผู้ชายนะแต่ว่าได้หลาย
มันจัง สว่าอยากได้ผู้หญิงดอก
แต่ว่าสิเอาน้องดาว
อืม
สวัสดีพี่ปานาเด้
น้ำยิ่ง
อทุกท่านป้าสิเบิดแหละ
เอาคนปากกระ
ปักละลายน่ะสิเบิดแล้วมันเฮ็ดเตาเก่งเลยลูกกู เบิดแล้วลูก ตอนกระเปียก กึบอ่าลูกกู จนมันก็กินแล้วมันก็บอกว่าสบายดีป่ะลุง
อืม
กินฮอดพ่อบอยอยากไปอยู่น้ำพ่อบอย
มันอารมณ์ดีมันเว้าบ้า
เล็กน้อยมันก็มีอารมณ์ดีอารมณ์บ่ดีอีกเนาะ
อืม
เออ
ว่าวได้แต่เขาเขาว่าวได้
มันก็เหมือนผู้ใหญ่นั่นแหละ
อืม
ลองอ่ะหันมาหาแล้วนะเอฟแอนหลักยิ้มอีกซู
แต่มันน่ะมันเว้าอยู่เลย อืม
เห็นไปแล้ว
เออ
หลักยิ้มแล้ว แล้วพอพอบอยมาแล้วไปแล้วหลักยิ้มก้มก็โซ่ก็โซ่มาแล้วพอพอ
เออ
บอกมาเลยมาเดี๋ยวพอบอยพอหยางงุบงุบงุบกับแจ
เออ
อ่ะเดี๋ยวได้มาไปป้อนน้องลูกอ่ะ มันไปถามป้อนเกือบเบิดนี่ลูกชิ้นกันไปนี่ ป้อนมันเลย ไปทานเพื่อน อันนั้นอืดเบิด
คือกว่าป่าอะไร
เออมันกินยี่ดอกคันเอื้อยมันป้อนนะ น่าน่าน่าหัวยุ่มยุ่มอยู่นาน
เรื่องในน้ำอะไรเรื่องมันเป็น ทำกิน
ไหลป้อนเราเดือนไหลมันป้อนมันโดด อยากสิตายพี่น้องค่ะค่ะอ่าคืนนั่งคืนฮันเดฮันเดจะมาก็กินอีกดอก
ถามเพิ่นน่ะบ่ห้ามสิเข้าโรงเรียนบ่ ถ้าเฮาเข้าบ่เป็น
เอออันเรื่องสูตรบ่ทันมีตะกี้ก็ว่าสิซื้อลงมาเลย
เหรอ อืม
สูตรนั่น
บ่
เขาบ่ทันเอามาเดือนสิมาพุ่นเดือนหน้าพุ่น
โรงเรียน อืม
เขาก็บ่ทันเอามาแล้วเนาะบ่ทันทองเลย
บ่ เออบ่ห้ามสิเข้าโรงเรียนบ่ย่านในครู น้องก็ว่าย่านในครูบ่
อืม
เขาบ่ได้ดอกยังน้อยดอกบ่ไงเนาะ
ยังยังเขาได้แต่บัก
สิอันนั้นเขาได้บักอีเต้าอีอีเชอรี่กับบักเต้า
เชอรี่นะปหนึ่ง
อืม
เต้าน่ะ อนุบาล อิ่มบ่ลูกห้ามอิ่มบ่ ฮะ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ไปนะเพิ่นว่า
ยิ้มเบิ่งคือยิ้มให้แทบอ่านทั้งใส่กินอิ่มแล้วมี
ไปบ่เป็น เขาโรงเรียนน่ะบ่เป็น
บ่บ่เฒ่าสิถามบางห้ามอิ่มแล้วบ่ อันเฒ่าพ่อน่ะอิ่มแล้ว อ่ะโดยดูค่ะเออดูเออมึงดูอมยิ้มซาบ้าได้เอาหายนี่นะจึ๊บอิ่มแล้วอิ่มแล้วยิ้มเลยพี่น้องโอ้กินลูกชิ้นกันไป
ใช้ข้าวเปียกนะ เขาบอกหมอพวกใหญ่มาเจ้มาน้ำก้นมา
เอา โผล่ไปจัดการแล้ว
เฮียแบบเฮ้ยชี้แบบแบบแบบ
<laughs>
ไปในเจ้หิวหมอพวกใหญ่ไปว่าซั่น
ป้าแต่งเอ้ยมึงกำลังอาบน้ำให้คนเด้อแต่ง
นั่งเออ
อืมเบิ่งเบิ่งยืนดูบังห้ามได้สีหยังนะสีแดงคือกันเอาของเอ๋ยคือสีดำของต้นน่ะเด้สีดำคือกัน
ไป เลิก
ซาว่าเอาหายพุ่นละอันละอันโอ้เพิ่นก็ได้สีแดงอีกตักให้เรากินนะแม่นะสั่งตุ้ยนะ
รถอัน
จากกินเองลูกมึงมัน
ชุชุชุ
เห็นไหม
กูเกิด
สิไปซะไปไปอาบอเท้าสิอาบน้ำให้ไปไปไปถามก่อนถามกันก่อนพังพังห้ามสิไปบ่หาพ่อบ่เอาว่าว่าก่อน
เดี๋ยว
เว้าสองคนเฮาเว้าสองคนเฮา
มันเคี้ยวเลย
บ่มีไผได้ยินนำสิไปบ่
บ่ไป
บ่ไปเลยบ้านนี้นะ
บ้า
กูจะไปแล้วเรื่องเรื่อง
บ่ไปเลยบ่เป็นหยังลูก เว้าสองคนเฮาบ่มีไผได้ยิน
มันตื่นกินข้าวแรง
ไปหรือบ่ไป
เมื่อแต่
ฮะไปหรือบ่ไป
มาสวยลูกมันไม่ได้เห็นไหม
ขึ้นเลยพี่น้องเอากองกันขึ้นมาเด้อ
บางคนเขาใส่ข้าว
เหือกูจะย่อยตาเว้ยมากุมมึงนะ
อืมมัน ผมให้แบบนี้
ตักขนาดละบ่
โอ้กูคิดเห็นมาแล้ว
มาแต่ง
ฮะ
ตักขนาดละบ่
จะไปทางไหน
แล้วมันไปทางไหนเลยบ้างนะ
เอออีเดือนไหนเดือนนั่นเดือนตัก
เออให้นางเดือนตักไปให้จงไว้ให้พอนะ
แม่นะบริแต่ท้องถวยได้ของลูกเรือนะแม่นะ
ตกลงสี่ที่แต่งตลอดป้าดพี่น้องเอ้ยสมมันไปซักยาวิตามิน
อืม
สี่ถ้วยพอดี
กินข้าวแล้วแล้วสปอร์ต
หนึ่ง
บักจุ้ย
มาดีอีกรอบอีกเถื่อ
อ่ะ
นี่ใช่บักจุ้ยน่ะ
ยังบ่ได้เมื่อพี่น้องเอาอีกคลิปหนึ่ง
เอากินข้าว
มาเด้อ
ป้าแม่ลูกสี่หิวแห้งพี่น้องเอ้ย
สั่งมาเนี่ยเด้อเด็กมาเด้อ
อืม
เออตักให้มันเล่าโลดจงมาให้พอเล็กน้อยนำจะหน่อยก็มาแล้วไปแต่เช้าพุ่นว่าซั่น
อืม
โอ้อายไปเลยพี่น้องฮักกะเว้านำ
ไปซื้อน้ำมันนะน้ำมัน
ปล่อยกูเองเด้อ
ยาวกูถามมันว่าสิไปบ่อยู่นะเพิ่นว่าบ่ไปแล้วบัดนี้
ไม่ช่วยแม่ตาเด้อ
บ่ไปว่าซั่น
กูใส่แกงมามึงอ่ะ
เว้านำฮักกะเว้านำพี่น้อง หาป้อนข้าวเปียกเบิดตั้งหลายคำ
ไปซื้อน้ำมันพอเถาผ้านี่พอเอ้ยเพลงมานี่เด็กซื้อไก่
โอ้ยจะมันไปเลยไปทางไหนแล้วไปจ้ะ
โอ้ยอย่างเล่า
ไป ไปเลยไปเลยกัน
ไปหาพ่อขมวนผู้ประจักษ์
บ่ลงหา ทางเส้นเขาจันนี่กันกระป๋อง
ป้าแต่งมึงคือเห็ดตะปูงายหลับสาบไปแนวนั้นแต่ง
ไปหาลาไก่ด้วยมัน
เดือนมางมลงในเดือน
หมาโม
เหยียบมันโซ่แล้วได้หาสี่หาแนงผู้
เอ้ย โอ้ย
ไป
มีแต่ตะปู
เออมันเป็นโผเออแล้วเขาเออเพื่อนนี่คืนนี่คนง่อยอันนั้นคนง่อยอันเอาอันไม้นั่นเขาบอก
โอ้ยหมา
ป้า
อีนางเดือนนี่เก็บมาพี่เหรอ คนง่อยเอาไม้เห็นเราตักขา
เหยียบมันโซ่แล้วได้หันน่ะ
เอ้ย กินให้มันเบิดแตง
โอ้ยเบิดนี่ก็ตาย ตัวที่สาม
เบิดนี่ก็ตาย ตัวที่สามตัวที่สี่กำลังรออยู่
ตายบ่ตาย กินให้มันเบิดแต่บ่ตายดอก
อ่า กินกับหอนเรื่องพวกกูนี่ติ
กูก็ยังอิ่มแรงบริกินหอกขาวจ้า
อืม ลูกๆเพิ่นก็ได้
เดี๋ยวกินข้าวแดงมา
โอ้ย
เราบอกที่เขาแรกแล้วตักเอาไว้เปิดหนึ่งกินแล้วแล้วมือเล็ก
อัน บ่สุภาก็กินข้าวกับหยังก่อนตอนเพลนี่จะว่าบ่เด็กน้อยบ่ค่อยอยาก
คอยบ้าแล้วก็ซื้อลูกซี่นะที่บอกเขาหมัดเป็นจุ่มนั่นเด้ถุงละสิบพันนะมาทุกคนกัน
อ๋อ
เขากับเบิดพอดีชวนกินแต่ลูกซี่กัน
สัมพอ
เขากินแต่ลูกซี่กัน
สี่
บ่มาห้ามกินลูกชิ้นบ่อย่าเพิ่งไปนะ
สี่ พอมันจะไป
เพิ่งไปนะ เว้ากันเว้ากันก่อนเว้ากันก่อนนะ เบิ่งถอดออกมาบ่ยิ้มนะ มันเบิดหรือยังเบิ่ง
เขาพากันกินแต่ลูกซี่
เวียงหลายอยู่งับ งับ <laughs> โอ้ยมากอกพี่สะดอกเตาเอ้ยหึนเด้
อุ้ย
มันเออยืดนะ
แหลนเล่น
มันนะรีบมาเอาวิตามินนี่มันนะ
มันยังว่า
ถูกมันหูมัน
มาหัวหมอนะ
เขามักหน้าใส่ใส่มันเคยใส่
อืม
อยู่บ่มาไปได้มา
ตอนนอนก็ กินอะไรก็กันบ่อยเห็นแต่เขาบีบซอสซอสถูกๆในบอกซี่อันนี้บอก นี่ต้องอัน
สั่งก็มาเว่าก็จักไปทางใดแหละ
จ้ะ เขาเปียกก็มีแล้วหมอนี่มันอยากเอามากินเลย มามาบุกบุกไปทางไหนคะ
ซื้อมาใหม่บอกกะขู่นะ
อืมอืม
หัวไผโดน
ตอน
หัวไปโดนสู
ตอนไปเห็นง่วงมันหักนะเขาก็ให้แล้วเขาสิได้เลย
รถกูตากแดด
ลูกลอยๆเขาก็ว่าง่วงมันหักก็สิใส่อีกถ้าไปย่อที่อยู่บรรลูดมืออะหักอีกได้แต่งเขาว่าเอาเวทอะไร สิซื้อมาแทนอยู่แล้วเขาก็ขึ้นมาเขาก็ซื้อเด้เขาใส่ยางใส่ยางแล้วคอยห้าว่าคือคือเอาสารนี่นะ เอาเผื่อละเป็นปูนเลี้ยงออกเผื่อก็ซื้อมาอีก
อย่าแซงอย่าแซง
มาซื้อมาอีกอันหนึ่งหน่อยเงา
สี่โอ้ย กูเห็น
กะคันได้ขึ้นมาอยู่แล้วกะ
เดือน
จะบอกมันแล้วบ่แม่เฒ่าบาดขึ้นเฮือนนะบ่ให้ออกแต่เฮือนนะ มื้อหนึ่งบ่หรือสามมื้อ จะบอกความละเอียดมันแล้วบ่เวลาขึ้นเฮือนน่ะ
ฮะ บอกแล้ว
อันให้อยู่เฮือนในเกาะยาวลืมนะ
ขึ้นสามคืนแล้วก็นอนอยู่นี่
เออบ่ให้ลงไปบ่ให้หนีไปไสบั่นซะภายในสามคืนน่ะ
เออ
กลางเว้นคือกันต้องให้มีผู้อยู่
ให้นั่งให้อยู่ในเพื่อนเนี่ย
มาหาลูกอยู่นั่นนี่แล้ว
เออ กลางเว้นคือกันบ่ให้ไปทางใดภายในสามมื้อสามคืน
ห้องห้องห้องน้ำเนี่ยก็บ่ได้บ่สัก
ได้อะไรเนาะมันสิเป็นหยังมันอยู่ในเฮือนกันยังวะ
โอ้ยได้เลยนะ เฮ้ย
นั่งอยู่ตั้งแต่โอ้
ก็บอกเลยเฮ้ย
เออ จะได้ไป <laughs> เหี่ยวก็สิเหี่ยวไว้นะเจขี่ก็สิขี่ไว้นะเจโอ
เจ๊บอกนั่น้
ย
อืม
แม่นสะ
ไปอยู่ไปขี่ไปเหี่ยวนะบ่แม่นจะให้นั่งกระบอกอยู่นั่นนี่
อืม
อืมดูคนมันปึก
หรอก
โอ้ย
หมายถึงว่าบ่ให้ผลิตเพื่อนเจ้าอย่างนั้นบ่
เออ
เออ
อืม
สามมื้อสามคืน
อืม
บ่ได้
คันบอกว่าจะมันสิเหี่ยวสิเจเฮือนไว้นะ
ครั้งนั้นมันนั่งอยู่นี่แหละ
อืม
บ้านไม่ใช่ไม่ได้ใส่
ให้เขาขึ้นแล้วอะไรจังหวะกันมันบ่ทันเด้เพราะว่ายังอีกมื้อสองมื้อเท่านั้น
บอกบอยบอกแล้ว แต่ที่หลังเราอะ
อืม
บ้านประตูที่หลัง
อาจจะถอกทีมเด้อบัดเขาหิวแล้วกินอีกนี่เอาเมีย
อืม
ถอกโฮกกันเมีย
แล้วก็คือหมากใช่แล้ว
แล้วเบิ่งว่าบัดสิบ่หิวเนาะ
หิวเป็นยังสิบ่หิวนี่ตอนนี้แล้วเขายัง
ซื้อมาแล้ว
แล้วก็ไปถา
อิ่ม
มาแล้วซื้อแบบทงหนึ่งซื้อทงหนึ่งแล้วทุกคนแบ่งกันกินนะ
มหา แล้วใช้อันบักตุยน่ะมาถามหา
มากินแล้วแม่สร้างเอ้ย
เราได้กินหาไหม
เพราะว่าอยู่ใจมันหน่อยเขาก็เนี่ย
เดือน
ลูกชิ้นนะ
น้อยเดียวอยู่แล้ว
มันซื้ออันนี้เมื่อให้ไม่เฒ่าแน่
ไปถือเอาลูกไม่เฒ่าถือบ่ไว้นะ
เอาลูกอ่ะ
ไม่เฒ่าอย่างน้ำล้างแล้วไปเผาเด้อเผา
เอาอันนั้นเด้อ
โอ้ยถือก้นมันอย่าถือแนวนั้น จับก้นมันนี่ลูกเออพอจะไปเอามือจับทั้งเทิง
เอาไว้เอาไว้
สิเมื่อน้ำเถาบ่เถาสิเมื่อเลยได้ มาส่องอีกได้มายิ้มอีก
แล้วเมื่อน้ำเฒ่า
ไปน้ำมันบ่เป็นหยังดอกมันเคยไปน้ำเธอหนึ่งแล้วมัน
ไป
ไปแล้วซื้อขนมมาผากในนี่ไป
อืม
มันถึงไปซื้อรถเธอ
โดดเนี่ยซื้อมาละมุนไว้
อืม
เขาอิ่มเมื่อแล้ววันนี้นะเขากินเมื่อแล้ว
มุนเบิดซอง ซื้อรถดำรถจกมาให้มุนเรียบร้อยยังเฮิงมาเดี๋ยวกูสิซื้อให้วัวมัน
อุ้ยซื้อของหลินมาให้นี่จังเลย
ซื้อแนวกินผุนอิ่มท้องกลัว
ซื้อแนวกินให้มันแซ่บเลย คือหมูนี่
โอ้ยยังว่าอยู่คณะซื้อได้กิน
อันของหลินน่ะมันซื้อมาหากินซื่อ
อืมหักเบิดสามอัน
มือที่หนึ่งบอกเป็นยังมือที่สองมาแม่มันหักอ่ะมันก็ไปเห็นอะไรวะสิ
ซื้อให้สามขั้นหักเบิดเรียบร้อย
ยากการกับน้อง
มาเลยแม่มากินน่ะ
ถ้ากินเข้าไปอ่ะขอไม่ให้มันเท่า แต่แก่
ๆมาเอาเลย
เอาถ้วยมาเอา
ถวยมาตักเอา
แม่จะคือไปกิน
มันยากกัน
หมอได้เลยค่ะ
บุกะอะไรเขาวะ
หมอกันให้แต่งกันไปเทจะต้องหมอมัน
บ่
ตั้งให้แล้วหน่อยเงี้ย
แล้วมาทอดทอโพกกันนี่แล้วมากินได้
โอ้ย
เป็นได้สิ
เพิ่นผู้เดียวให้ให้เป็นเขาเขา
อืม
นี่นะ
เนาะ
ถ้วยทอดยังมึงได้กิน
เนี่ย
มึงได้ค่ะ
เฮาอุ้ยเฮากินก๋วยเตี๋ยวมา
นี่นะกินทำไมหลายถ้วย
เออเอาเอาเฮาสิปิดได้แล้วเฮาพ้นสิตกเผาพ้นสิตก
อืม
เดี๋ยวไปหาเฮ็ดปวกพวกนี้ใจหึ่นบ่บ่
อย่ามาเว้านะไม่ได้กินหย่อนจักเถื่อ
ย่าง ไร สิเป็นยังไงก็
ไม่ได้กินหย่อนจักเถื่อ สั่งพี่น้อง
ยินบ่เจ๊ขอบใจเด้อไปให้ยายกินก่อน
อืม อืม อืมอืม
เหี้ยว่ะ หมอพวกนี้ สักเสื้อเพ่นนู้น
พอกันคลิปหน้าพี่น้องบ่ๆระยะห่าง อันนี้เราก็เฮ็ดคลิปเล่นกันตรงเตาเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกๆท่านเนาะที่คอยช่วย อยู่ดัน เบิ่งแยงครอบครัวพอลูกสีมาโดยตลอดเนาะพี่น้อง ถ้าผิดพลาดในคลิปใดๆก็กราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องทุกๆคนเนาะ พบกันคลิปหน้าพี่น้องสำบายดี หยอกกันอยู่ในพวกเตา
มันเป็นยัง หาหมอมาทอก